สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ มาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ เห็นผลแล้วนะคะสำหรับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดันราคายางพาราทะลุ 80 บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ นับว่าสูงสุดในรอบ 41 เดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เผยนโยบายขับเคลื่อนยางพาราของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือเห็นผลจริงดันราคาสูงสุดในรอบ 41 เดือนทะลุ 80 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งนางสาวอัยรินทร์นะคะโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมืองก็ได้เปิดเผยว่าจากนโยบายการบริหารจัดการยางพาราของร้อยเอกธรรมนัสนั้นนะคะ ที่ให้ความสำคัญมุ่งเน้นการบริหารจัดการยางพาราอย่างรอบด้าน เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับยางพารา ซึ่งก็ควบคู่ไปกับมาตรการปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมายด้วย เพื่อลดผลกระทบด้านราคาที่เกษตรกรจะได้รับนะคะ ซึ่งส่งผลให้ราคายางพาราในประเทศได้ขยับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมา โดยเมื่อวันที่ 7 มีนาคมนะคะ ราคายางพาราที่ซื้อขายผ่านสำนักงานตลาดกลางยางพาราของกยท.ทะลุ 80 บาทแล้วนะคะ โดยราคาซื้อขายยางแผ่นรมควันอยู่ที่ 81 บาท 9 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบ 41 เดือนค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามคาดว่าราคายางนะคะ ยังคงอยู่ในช่วงที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งนายณกรณ์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวว่าปัจจัยสนับสนุนที่ส่งผลกระทบให้ราคายางพาราพุ่งสูงขึ้นนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากความต้องการการใช้ยางในอุตสาหกรรม การผลิตรถยนต์ของโลกที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ยอดขายรถยนต์ของยุโรปในเดือนมกราคม โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 10% เลยทีเดียวค่ะ และนี่นะคะก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ราคายางพาราขึ้นในช่วงนี้นะคะ และวันนี้ราคายางพาราปรับเพิ่มสูงขึ้นเป็น 84 บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ วันเดียวเลยขึ้น 1-3 บาทเลยทีเดียวค่ะ